สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะยายดาวจะมา ทำวิธี ถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะ หรือว่า ทำหน้าปก วิดีโอ YouTube นะคะ โดย แอปที่มีชื่อว่า KineMaster หรือบางคนเขาจะเรียกว่า KineMaster อันนี้เราต้องไปดาวน์โหลดมาเองนะคะ KineMaster นี่นะคะ ที่เป็นรูปตัว K ตัวนี้นะคะ อันนี้ เทคนิคในการถ่ายวิดีโอนะคะ สมมุติว่าเราจะถ่ายรูป สัตว์เลี้ยง รูปหมา รูปไก่ รูปแมว เราถ่ายเวลาเขาเล่นอย่างเงี้ย เราถ่ายมุมกว้างดีกว่านะคะ คือเป็นแนวนอน ของโทรศัพท์นะคะ ไม่ใช่แนวตั้ง แนวตั้งมันจะเห็น มันก็ได้เหมือนกันแต่วิวมันจะไม่สวยนะคะ มันจะเห็นเป็นตัว สัตว์เลย แล้วเวลาสัตว์มันวิ่งไปอย่างเงี้ย เราก็ต้องเอากล้องไปตามมัน แล้วมันจะทำให้ กล้องสั่น แล้วก็เป็นภาพออกมาที่ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็เคยบอกไปแล้วคือ กล้องหน้านะคะ เราจะเอา วงกลมมาวางไว้เพื่อเอามาแปะไว้เพื่อเราเวลาเราถ่าย วิดีโอของเราเอง เราจะได้มองในรูกล้องนะคะ ทำให้ภาพออกมาไม่เหมือนกับว่าเรามองไปทางเฉียงนะคะ ทีนี้วันนี้จะมา สาธิต วิธีใช้ แบบง่ายๆนะคะของ KineMaster ทีนี้ยายดาวเอา กล้อง เล็กเอาโทรศัพท์เล็กมาถ่าย ที่ยังไม่มีแอปของ KineMaster อยู่ในนี้ก็เลยตัดต่อไม่ค่อยสะดวกก็เลยทำแบบนี้เลยนะคะ แบบ อันนี้คือถ่ายสดเลยนะคะ ลงใน YouTube แอปเลย คืออัปโหลดทันทีเลย ก็จะอาจจะพูดผิดบ้าง แต่จะพยายามพูดให้ถูกที่สุด พอเราได้ไฟล์มาแล้วนะคะ เราก็มาตัดต่อ ถ้าเรา กดเข้าไปตรงนี้ ถ้าเราถ่ายวิดีโอแบบแนวนอน เราก็กดอันแรก นะคะ แล้วถ้าเราถ่ายวิดีโอแบบแนวตั้ง เราก็กดอันที่สองคือ9-16 อันแรกคือ 16:9 นะคะ เป็นแนวนอน อันนี้แบบเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส พูดผิด <laughs> ปิ๊บปิ๊บ ทีนี้เวลาเราจะทำหน้าปกวิดีโอ เรากดตัวนี้นะคะ แล้ว ก็กดตัวนี้โหลดไฟล์ลงไปนะคะ ลองดูว่าที่เราแคปหน้าจอเป็นรูปภาพมันจะออกมา เป็นแบบไหน ปรากฏว่านะคะ เดี๋ยวดูก่อน เอารูปนี้สิ ทำไมไม่ออกมา โอ้มันมาแล้ว เยอะแยะเลย อ๋อรูปออกมาจะไม่สวยเท่าไหร่นะคะ ดู ไม่สวยเท่าไหร่ ลบดีกว่า ลบก็คือกดตรงนี้แล้วก็ทิ้งถังขยะเลย อันนี้เป็นของ iPhone จะออกมาลักษณะอย่างนี้นะคะ ถ้าของ Samsung ก็ จะแปลกไปอีกอย่างหนึ่งแต่ก็ คล้ายๆกัน รูปนี้โอเคอยู่นะ ลบก่อน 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 เราทำแบบนี้ดีกว่า เอา อันดับแรก เราจะทำหน้าปกวิดีโอโดย KineMaster ใช่ไหมคะ เราเอา รูปภาพลงมา แล้วก็กดไปที่พื้นหลัง ยายดาวมักจะใช้พื้นหลังเป็นสีชมพู นะคะ ตรงนี้ โอเค อันนี้เราปรับความยาวได้นะคะ ตามใจชอบ พอเป็นพื้นหลังแบบนี้แล้ว เราก็เพิ่มรูปภาพนะคะ ตรงนี้นะคะ กดตรงนี้ เพิ่มตรงภาพ เห็นไหม รูปภาพเรารูปที่เราแคปไว้ตะกี้ เอารูป ไหนที่ยิ้มสวยๆหน่อย รูปนี้เนาะ โอเค โอ้ทีนข้อคือเยอะแท้ <laughs> ไม่สวยเท่าไหร่ สวยไหม เดี๋ยวลองอันอื่นสิ เอารูปอื่นสิ รูปนี้สิ รูป หน้าตรง โอเคอยู่นะ รูปหน้าตรงดีกว่าเนาะ แล้ว เราเอารูปหน้าตรงลงมา แล้วทีนี้ จะทำให้มันกลืนกลืนหน่อยนะ ก็ ให้ตรงขอบตรงนี้เป็นแบบไม่คมนักให้มันเบลอๆเนาะ รูปทรงโอเคเป็นสี่เหลี่ยมตัวนี้แหละ เอาตัวนี้ โอเคแล้ว ทีนี้ก็ให้มันเบลอแล้วก็เอาเบลอแบบสุดๆเลยเห็นไหมเป็นแบบนี้ เข้ามานิดนึง นี่แหละ หัวแดงเกินไปเอาใหม่ จะ ปรับได้นะคะ คือ แบบนี้ ปรับได้ปรับขึ้นปรับลง นะคะ เนี่ย หัวแดงไหม ยังแดงอยู่ อ่ะโอเคเอาแค่นี้แหละ แล้วทีนี้ใส่ตัวหนังสือแล้วก็มากดตรงที่ตัวทีนะคะ ครีม ลอกฝ้า ครีมลอกฝ้า ภาษาอังกฤษ โอบา จิ อันนี้ ไหม สีขาว โอเคแล้วใส่ กรอบ ตัวนี้ เป็นสี ดำ สีดำไหม ไม่เอาสีดำเอาสี ม่วง มีตัวเด็กโอเคแล้วก็ขยายให้มันใหญ่หน่อย เห็นไหมคะ โอบาจิ นะ โอเคแล้วเอารูปตัวเองลงนิดนึง เอาหน้าอยู่ตรงกลาง นะคะ โอเคไหม ทีนี้พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ คือไปแคปหน้าจอตรงสี่เหลี่ยมตัวนี้นะคะ แคปหน้าจอ จับภาพอันแรก แคปหน้าจอไว้แล้ว มันก็จะไปอยู่ในไฟล์ของเราอันนี้เราไม่ทำ เราไม่เก็บเพราะว่า เราจะไปทำเป็น หน้าจอของ วิดีโอที่ได้ลงไปตะกี้นะคะ เปลี่ยนเป็น นี่ ชื่อ Laongdow Fit Life นะคะ โอเคเข้าไปในวิดีโอ ของสตูดิโอนะคะ แล้วก็ อย่าลืม กำหนดด้วยว่า ตัวนี้นะคะ กดตัวนี้แล้วกำหนดด้วยว่าวิดีโอนี้ไม่สำหรับเด็กดู หรือว่าสำหรับเด็กดู ข้อดีไม่ใช่ข้อเสียตรงที่ถ้าเราไม่กำหนด เดี๋ยว YouTube เขาจะไปกำหนดให้เรา แล้วถ้ามันเป็นสำหรับเด็กโฆษณามันจะไม่เข้านะคะ เพราะว่าเขาจะป้องกัน ไม่ให้เด็กดู มั่วๆทั่วไปใช่ไหมล่ะ ทีนี้เขาเปลี่ยนใหม่เนาะตัวดินสออยู่ตรงนี้ คือ เราจะมาเพิ่ม หน้าปก นะคะ ก็ เข้าไปในไฟล์ที่เราทำไว้ตะกี้ เห็นไหมคะ ครีมลอกฝ้าก็ select ก็ได้แล้วหน้าปกสวยๆนะคะ ก็ save ก็คือ opslaan แต่เดี๋ยวลืมเอาไปใส่ใน playlist อันอื่นก่อน playlist อันนี้จะเกี่ยวกับ แต่งหน้าเนาะ นี่แหละ ก็ opslaan นะ ก็เป็นอันเสร็จ เราเข้าไปเช็คดูใน วิดีโอของเรา หน้าของเรานะคะ ก็จะมี วิดีโอนี้เห็นไหมตะกี้ยังเป็นรูปเล็กๆอยู่เลย ตอนนี้กลายเป็นรูปใหญ่แล้ว ก็เป็นอันว่าเสร็จ เดี๋ยวดาวก็จะไปทำของวิดีโอนี้ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่รับชมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ กับทุกคนนะคะ อย่าลืม subscribe นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ